พ่อบ้านราชาปีศาจ สามหนึ่งเจ็ด เออเป็นความคิดที่ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะ แล้วทำไม เฮ้ ถ้าพวกเราจะมายอมจำนนเพราะกลัวเจ้าจริงๆแล้วก็ ต่อไปพวกเราคงไม่กล้าเงยหน้าขึ้นได้ไปชั่วชีวิตแน่ๆ คงได้เกลียดตัวเองไปจนตาย ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตแบบนั้นหรอกนะ <coughs> ข้าก็เหมือนกัน <coughs> เดี๋ยวพวกเจ้า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังที่แข็งแกร่งบางครั้ง ศักดิ์ศรีอะไรนั่นก็ทิ้งมันไปบ้างก็ดีนะ ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าอีกครั้งเดียว ถ้ายังคิดปฏิเสธ เจ้าจะกลายเป็นศัตรูของข้าหวงผู้ชิงเทียนผู้นี้จริงๆ ไม่มีโอกาสหน้าอีกแล้ว ก็ได้ พวกเจ้าเลือกเองนะ งั้นต่อจากนี้ไป อย่าไม่เสียใจภายหลังก็แล้วกัน เออ เจ้าพร้อมหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวบ้าบ้านะนั่นมันสัพพวุธประสานจิต เป็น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 ไปได้ยังไงกัน ฮะสามคนนั้นไม่เคยสู้ร่วมกันมาก่อนทำไมถึงใช้สัพยุทธ ประสานจิตได้กัน เอ๊ะ ทั้งสามคนก่อปาฏิหาริย์ขึ้นมาแล้ว ถ้าจะพูดถึงปีศาจพวกเขาเองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เย้ กระบี่มังกร เออ หืม ข้าขอชื่นชมพวกเจ้าจริงๆ แต่ กุกุคุณชาย เออ สามคนนั่น โค่นมังกรทลายสวรรค์ หงผู้ชิงเทียนผู้นั้นได้จริงๆเหรอ ดูเหมือนในที่สุดสถานการณ์ก็พลิกกลับมาแล้วสินะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน พวกเจ้าระวัง ฝีมือพวกเจ้าใช้ได้เลยนะ แต่มันก็เปล่าประโยชน์ เอ๊ะ เจ้าหมอนั่นเหมือน เหมือนกับตอนที่เมืองมังกรเมคาเลยมันคืออะไรกันแน่ ฮัมฮัม ต้องขอชมเชยเลยที่พวกเจ้าสามารถหยุดข้าผู้นี้ไปได้ชั่วขณะ เรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆหรอกนะ พวกเจ้าช่างน่าประทับใจจริงๆ ดังนั้น ข้าตรง ข้าต้องให้พวกเจ้า รู้ซึ้งถึงพลังของข้าซะแล้ว พลังของกายแท้แห่งมังกรทรราช กรงเล็บมังกร อะเอ้ย อะ เอาล่ะ โอสถทะลวงปราณอยู่ที่ใครส่งมันมาซะ ถ้าพวกเจ้าไม่บอก ข้าจะฆ่าทุกคนที่นี่ซะ จากนั้นข้าค่อยไปหาเอง ก็ได้ อืม อืม เฮ้อ ในที่สุดเจ้าก็ต้องมอบมันให้ข้าเอง ที่ผ่านมาจะมัวยึกยักไปทำไมกัน จงเข้าใจไว้ซะว่ามีแต่ผู้แข็งแกร่งที่สุดที่จะได้ครอบครองทุกสิ่ง พวกเจ้าทั้งหลาย พลังของพวกเจ้ายังห่างชั้นกับข้านัก <laughs> โธ่ <laughs> ตอนนี้มีเพียงสองคนเท่านั้น ผู้ที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเท่านั้นที่เราต้องการ ดูเหมือนการมาเยือนอาณาจักรเทียนอยู่รอบนี้จะไม่เสียเที่ยวนะ ข้าพูดถูกไหม หืม โห ดูเหมือนผู้อาวุโส คงคงจะเจอคนที่ถูกใจด้วยเช่นกันสินะ อาจผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ